สวัสดีครับ เกมยายจ๋านะจ๊ะ เนี่ยเลยนะครับนะ มาหายายกันได้ หลานๆยายเหงานั่นเนี่ย มาหายายกันบ้างสิหลานๆเฮ้ยมาเยี่ยมยายหน่อย หลานจ๋ามาหายายหน่อยสิ เฮ้ยตื่นแล้วนะเนี่ย ตื่นแล้ว ยายยาย ยายอยู่ไหมจ๊ะยายจ๋า ยายจ๋ายาย ยายยายยาย ไอ้ยายว่าแล้วยาย เฮ้ยยายเซอร์ไพรส์ เฮ้ยยายตีฉันทำไมจ๊ะยาย ยาย ยายจ๋า ยาย ยาย เฮ้ยตื่นแล้ว ยายยายยาย ยาย อุ้ยยายเสียงยาย ดนตรียาย นั่นแน่ยาย ยายยายรู้ได้ไงเนี่ย ยายยายยาย แอบใต้เตียงได้ยายก็ยังรู้ เฮ้ยยาย เจอกันยายยาย ไปข้างล่าง เฮ้ยยายนี่มันรู้ดี นี่ วิ่งเลยนี่ยายยายมา เฮ้ยยายยายยาย นี่แอบ แอบดูยายยาย วับอุ้ยยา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 ยเห็นหรือเปล่า ยายยายยาย ยายยายยายนั่นไงยาย ยายไปแล้ว เฮ้ยยายฉันอยู่นี่ เฮ้ยนี่ยายได้เจอดีนะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย ขาสั่นงันงกเลย เอ้ยตัวมันสั่นสั่นเอ้ยยายยายยาย ยาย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  เอ้ยยายหวัดดี ฉันแอบอยู่ข้างทีวี ยาย ยายจ้า เฮ้ย ยายจ้า ยาย อุ้ย แย่แล้วยาย แย่แล้วแย่แล้ว แป๊บ แย่ยายไม่เห็นฉันหรอกฉันหายตัว เฮ้ยฉันหายตัวได้อ้า โดนยายอีกแล้ว ยาย เฮ้ย เฮ้ยนี่ หนังสือ หนังสือยาย นี่นี่ โยน โยนหลอกยาย ยายอย่ามานะจ๊ะยาย นี่ เจออะไรก็ไม่รู้เนี่ย อุ้ย ทิ้งทิ้งทิ้ง ยายหวงของ ยายเป็นคนขี้หวง ยายหวงข้าวของเนี่ย อ้อเจอตุ๊กตานะจ๊ะตุ๊กตายาย ยายไปหรือยังดูสิ อ้าวยายเฮ้ยยายแอบดูยาย ยายจะทำอะไร เฮ้ยแอบดูยายเลย เฮ้ยย่องไปดูยายดีกว่า ย่องไปอย่าให้ยายรู้ตัว ยายไปเร็วนะ ย่องตามยาย เฮ้ยยาย เนี่ยอุ้ยอุ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยบ้านยายบอบบางเออ เฮ้ยย่องตามยาย เฮ้ย ยาย ยายนี่หลานเอง เออ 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 เออ